เอาละ คันนี้ครูเจี๊ยบ ครูเลียบ เอาละ สุดยอด ชู อย่างพันที่ โอ้ สุดยอด ยอด นั่นเลย มาด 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 มาดไล่ มาดไล่ เอา กำ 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 อัดนี่ลุงอยู่กูตัก
พี่ถือกล้องเล็ก
เดี๋ยวนะครับ ซ้ำ 2 นาทีแล้วครับพี่น้องครับ
กำ โอ้ ครูเจ้า
เอา
ถ่ายผมนะพี่ ขยับมาใกล้ๆ หน่อย
2 นาทีครับ กล้องหนึ่งก็เป็นกล้องของผม อีกกล้องหนึ่งก็เป็นกล้องของครูเจี๊ยบ เฮ้ยเนาะ ทำหน้าที่หลายอย่างเนาะครับ เอ้า ปลาในเคือง
หยุดเลยนะ โอ้ หลุดละ จะขึ้นมา โอ้ย
อ้าว หลุดใส่สวิงพอดี
โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ โอ้ โชว์หน่อย โชว์หน่อย
นี่ครับพี่น้องครับ
หลุดพอดีนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ฝีมือครับ นี่ครับ ใครว่าครูเจี๊ยบพารวย
งา โอ้ ปลาใหญ่ตัวเคืองครับ
อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย
โอ้ สงสัยไข่ครับพี่น้องครับตัวนี้
เอาครับ
ไปเลยครู
ครับ สงสัยไข่นะครับเนาะตัวนี้เนาะ
เลย 5 นาทีแล้วก็กล้องผม
โอเคครับผม อ่ะ
อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย